เอาละฮะก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปประมาณ ขอโทษด้วยที่ไม่ลงคลิปประมาณนี้นะครับ ห่างหายกันไปประมาณ หนึ่งเดือนครับหนึ่งเดือนแล้วก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิป หนึ่งเดือนเลยนะครับ ก็ วันนี้จะมาลงแล้วฮะ วันนี้เราจะมาสอนอะไรก็ตามปกคลิปเลยครับ จะมาสอนวิธีเอา Resource Pack ในคอมนะครับ Resource Pack ในคอมลงในมือถือ ง่ายๆครับขั้นแรกครับ ให้เรา ต้องมีแอปนี่ครับ File Explorer นี่ นะครับ แล้วก็ตัวเกม Minecraft นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วเราเลือกเลยว่าเราจะ Resource Pack ในคอมแบบไหน แต่ผมแนะนำนะให้ที่มันมีความละเอียด น้อยที่สุดอย่างเช่น อ่าไอเนี้ยนะครับ Resource Pack เนี่ย คลิปเนี่ยเห็นไหม อย่างเช่นคลิปนี้นะ คือตอนนี้ผมก็ใช้ Resource Pack นี่อยู่นะครับ แล้วสมมติเราเลือกได้ใช่ไหมครับ แล้วเรากดเข้าไปครับ อ่าเราเรากดเข้าไปนะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะเห็นไหมเขาเล่นในคอมนะครับ เขาเล่นในคอมนะครับ เห็นไหมความละเอียดมันน้อยมาก ผมก็เอาไอ้นี่นะครับ เนี่ย สมมติ เราเลือก ได้แล้วใช่ไหมครับ เราก็ โหลดเลยครับ เนี่ยมันสำหรับคอมแต่มือถือเล่นง่าย ได้แน่นอนนะครับ กดเข้าไปครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ เลือก Google Chrome นะครับ คือมันแล้วแต่นะครับ บางที Resource Pack บาง Resource Pack นะ มันอาจแตกไฟล์ออกมาแล้วบางทีมันไม่ได้ อาจจะได้อาจจะไม่ได้เป็นแฟ้มนะครับนะครับ พอกดเข้ามาลิงก์เขาแล้วครับ แล้วกดดาวน์โหลดไปเลยครับ แต่ผมดาวน์โหลดมาแล้วผมขอไม่ดาวน์โหลดอีกนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ให้เราเข้า เอส ไฟล์ครับ อย่าเพิ่งเปิดไฟล์อย่าเพิ่งเปิดอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ นะ โอเครอนิดนึงครับ อ่ะ อ่าผมเข้าไว้นี่หว่าโทษทีครับ ผมเพิ่งลงเสร็จเมื่อกี้ กดไปที่ ตรงเนี้ย สำหรับใครมองไม่ทัน เดี๋ยวผมกดให้ดูอีกทีหน่อย กดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ กดเข้าไป แล้วให้เรากดที่ ให้เรา จำไว้นะว่าเราโหลดไฟล์ตัวนั้นเสร็จอะ เราเก็บไว้ที่ไหน สมมติเก็บไว้ดาวน์โหลดนะครับ ง่ายดี แล้วเราจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ นะครับ เราจะได้ตัวตัวนี้มา เราก็กดค้างครับ แล้วก็กด ตรงนี้นะครับ เพิ่มเติมครับ กดเข้าไป แล้วกดแตกไฟล์ไปที่นะครับ พอแตกไฟล์เสร็จนะครับ มันก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ นี่ไฟล์ตัวนี้มานะครับ นะ ได้ไฟล์ตัวนี้มา ให้เรา กดค้างที่ไฟล์นะครับ แล้วกด ว่าตัดนะครับ แล้วก็เลื่อนมาทางนี้ ปั๊บ แล้วกดเลื่อนลงมา มันจะมีคำว่าเกมครับปั๊บ แล้วของผมนะสำหรับของผม มันจะมีคำว่า คอม ดอทโมจัง นะครับ แต่สำหรับบางคนอาจจะไม่เป็นเหมือนผม ให้หาคำว่า นี่ครับ resource pack นะครับ แบบนี้ นะครับ ให้หาคำว่า resource pack แบบนี้ สำหรับบางคนที่ไม่เป็นเหมือนผม แต่บางคนก็อาจเป็นเหมือนผม แต่ บางเครื่องก็ไม่เป็นเหมือนผม ผมแนะนำให้หาคำว่า resource pack เนี่ยครับ ผมวงกลมอยู่เนี่ย resource pack เนี่ย คำว่า resource pack นะครับ แล้วกดเข้าไปที่คำว่า resource pack แล้วกด วางครับ แต่ผมวางไปแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณไฟล์ตรงนี้ อ่า เราไปดู ในเกมกันเลยนะครับ โอเค เข้าแล้วนะครับ รอ ให้เรากดไปที่ setting ครับ นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับ เนี่ยครับ แล้วมันจะมีคำว่า global อะไรเนี่ย resource pack นะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดตรงนี้ปึ๊บ อ้าว ผมใส่ด้วยว่ะ ผมใส่อยู่นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ แล้วก็จำชื่อของของ resource pack เขาไว้นะครับ แล้วกดบวก เห็นไหม มันได้ครับ มันได้จริง นะครับ ขอแค่ให้โทร ขอแค่ให้มันเป็น resource pack ที่แบบ ไม่ใช้สเปคมากนะครับ ตอนนี้ผมได้ skin เป็นของตัวเองแล้วนะครับ ก็นี่เลย รอมันโหลดนิดนึงนะครับ อ่ะ นี่ skin เป็นของตัวเองของผมแล้วนี่ ผมไม่รู้ว่าซ้ำหรือเปล่านะครับ คือผมไปโหลดมาแล้วก็เอามาตกแต่งทีหลังนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวลืมเปลี่ยนเป็นที่ช่องแล้วโว้ยนะครับ แล้วก็รูปภาพช่องผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับ K M C K T H โอเคได้แล้วครับ เรียบร้อย นี่เรากด play ไปครับ พอเราใส่ resource pack อะไรเสร็จ ทีนี้เรากลัวแบบกดเข้าไปสร้างเซิร์ฟแล้ว มันไม่ได้นะครับเราก็กดมาที่เซิร์ฟนะครับเนี่ย สมมติเรากำลังสร้างเซิร์ฟ เรากลัวไม่ได้เราก็เลื่อนมาครับ มีนี่ครับ resource pack นะครับ แล้วเราสามารถบวกเข้าไปได้เลย เผื่อกลัวมันไม่มีเนี่ยครับ บวกไปปุ๊บ แล้วก็กดสร้างไปเลยนะครับ นะ กลัวมันแบบพอกดเข้าไปเอ้าไม่มีอ่ะทำไม resource pack มันไม่เข้าอะไรประมาณนี้ บางคนแบบ resource pack ไม่เข้าแล้ว แบบมาโทษผมว่าสอนอะไรพี่ มันไม่เห็นได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามันโหลดก่อนนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนไหม มันได้ครับ ขอแค่มันมีความละเอียดต่ำได้ก็พอนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีบั๊กเล็กๆน้อยๆมีบั๊กพวกนี้นู่นนี่นั่นนะครับ แต่ก็ถือว่าเล่นได้นะครับเนี่ย นะ ประมาณนี้นะครับ ก็คือขอแค่ไม่ให้มันมีแบบว่าความละเอียดเยอะมากก็พอนะ มันมีความละเอียดต่ำๆก็ได้แค่นี้ก็เล่นได้แล้วครับเนี่ยก็เล่นได้แล้วดูใบไม้ก็ดูมันก็ดูดินก็ได้ดูความละเอียดครับแทบจะไม่มีเลยนะครับนี่เอาพิกเซลมาแปะๆๆๆนะเดี๋ยวเราจะดูชุดเกราะนะเดี๋ยวผมจะเอาอะไรวะเนี่ยมาใส่ชุดเกราะดูนะครับโอเคจะเอาชุดเกราะชุดเกราะก่อนชุดเกราะดูดูมันไม่เหมือนของของตอนไม่ใส่ resource pack เลยที่จะใส่ resource pack ก็ประมาณนี้นะแต่ถ้าไม่ใส่ resource pack ก็เป็นประมาณนี้โอเคก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับเจอกันครับอยากให้สอนอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับโอเคก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย